คุณครับ เข้าไม่ได้นะครับ คุณเข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับคุณ เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นะครับเข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้ครับคุณเข้าไม่ได้ครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับ เข้าไม่ได้ครับ
เลือกช่วงเวลาที่ถูกที่ควร แล้วจะไม่มีใครต้องเสียใจต่อไปนะลูก เหรียญนี้เป็นเหรียญพิเศษที่สามารถพาเราข้ามเวลาไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุได้
ถ้าตอนนั้นพายไม่ได้ภูมิอะพายแย่เลยนะ
ทำไมวันนั้นภูมิถึงไม่มาล่ะ
เลือกช่วงเวลาที่ถูกที่ควร แล้วจะไม่มีใครต้องเสียใจต่อไปนะลูก
สวัสดีค่ะ พี่ ภูมิ ตอนที่เจอพี่ครั้งแรกอะพายรู้สึกถู พันเหมือนเป็นคนคุ้นเคยกันมานานเลยค่ะ
ภูมิเป็นอะไรกับพระพายกันแน่
นับตั้งแต่วันนี้ มึงกับกูไม่ใช่เพื่อนกัน
เหตุการณ์นี้มันซับซ้อนกว่าที่มึงคิด
ได้ งั้นเราอยาก การเดินทางอ่ะ มันจะหลงบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ ยังไงซะจุดหมายปลายทาง มันก็ไม่ได้มีแค่ถนนเส้นเดียวซะหน่อย